ครับผม
ใช่ใช่ครับไม่ได้เปิดแจ้งโอไฟเพราะโอไฟมันจะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนั้นเป็นกล่องดูทีวีนะครับตัวนี้จะเป็นเราเตอร์โดยตรง
ครับผม แต่ แต่ตัวนี้คือมันสามารถที่จะดึงสายแลนเข้ากับ โอ ซี เอส ได้เลย
ใช่ครับ
ส่วน โอ ไฟ มันไม่สามารถดึงสายแลนได้ครับผม
ปล่อยได้เฉพาะ hotspot นะครับ
อ่าปล่อย hotspot อย่างเดียวนะครับ นะครับ อ้าวนะครับผมแจ้งข่าวดีอีกรอบหนึ่งครับผมบาลัน
ราคามาเรื่อยๆนะครับพี่บาลันนะครับ
เป็นสินค้าใหม่จริงๆครับผม บาลันนี่คู่ละ
ร้อยหกสิบบาทนะครับมาแล้วราคา
หนึ่งร้อยหกสิบบาทครับผมที่มันเป็น S เกลียวนะครับ นะครับผมเป็นหัว S Type นะครับ ครับผม เพราะนี้คือราคาเพิ่งมานะครับเพราะสินค้ายังใหม่จริงๆ
ใช่นะครับก็เลยแจ้งข้อมูลนิดนึงนะครับ
จริงๆแล้วไว้เปิดตัวนั่นแหละ
นะฮะ
ครับผมแต่มาบอกพี่ๆก่อนนะครับเพราะว่าตัวนี้คือทางออกที่ดีเวลาเราเตอร์มีปัญหานะครับ ครับผม
อ่ะโอเคราคาหมดละมาเรื่องของเราต่อ
ราคาหมดหรือยังครับเนี่ย
สอบถามไหมครับอยากจะมาดูตัว robot นิดนึง
ครับ สำหรับ โอ ซี เอส ไอ อะไรนะไอตัว robot นะครับของ อี เอส ไอ นะครับผม อ่ารับตัว เอ ส ดี card สูงสุดอยู่ที่ หกสิบสี่ จิกนะครับ นะครับ
มุมสายนะครับ
อ่าครับผมมีมุมสายด้วยครับผม คือรอบทิศทาง สามร้อยห้าสิบห้า องศานะครับ
เหลือไว้ทำไมครับห้าเซน
ครับผมเอาไว้นะครับผมเผื่อที่รอบตัวเองเราเดี๋ยวคอหักนะครับ
อ๋อนะครับ
ครับผม นะครับ อ่าส่วนก้มเงยนะครับผมมีก้มเงยด้วยนะครับผม หนึ่งร้อยยี่สิบ องศานะครับ ก้มเงยนะครับผม
แค่นี้ก็น่าจะเพียงพอนะแบบทุกมุมนะครับ
ตัวนี้ ครับผมเพราะว่า ข้างล่างมันติดฐานนะครับผมมันไปไม่ได้นะครับผม
ใช่ใช่
ครับ ตัวนี้นะครับผมจะมีเสียงเตือนนะครับผม ครับ
ตัวนี้นะครับจะมีตัวเสียงเตือนโดยใช้ตัวนะครับ
ตัว door sensor นะครับ
เซนเซอร์นะครับ
แล้วก็หรือว่า bearing นาฬิกานะครับ
ซึ่งปัจจุบันเซนเซอร์เรามีสองตัวนะครับจะเป็นตัวตัวนี้สำหรับติดประตูนะครับ
ครับ ครับ
เป็นอุปกรณ์ถ้าเกิดสองตัวนี้แยกชิ้นส่วนกันปุ๊บตัวเซนเซอร์จะทำงานทันทีนะครับส่วนตัว โอ เอส หนึ่ง นะครับตัวนี้จะเป็นตัวเมื่อมีการกดปุ่มสีแดงนะครับตัวครับผม
ครับ ได้ครับ ครับผมตัว อ่า door sensor ใช่ไหมครับ ได้ครับผม คือขอให้ระบบของอินเทอร์เน็ตเราเสถียรนะครับผม ตัวนั้นน่ะได้ครับผม แต่ถ้าไปบางบ้าน อินเทอร์เน็ตมันไม่ถึง ครับผม ได้ครับผม ครับ
รู้สึกว่ารองรับสิบหกตัวมั้ง robot นะ
สิบหกตัวเลยครับ แต่คือปัญหาคือหน้าต่างเราจะอยู่ตรงไหนแค่นั้นแหละ ครับผม เปิดหน้าต่างไหน ครับผม
ครับ
ได้ครับ สามน่ะได้ครับผม ครับพี่ เราจับคู่กันปั๊บ
ใหม่ๆนิดหนึ่งครับเดี๋ยวเครื่องจะไม่ได้ยิน
ไม่ครับผม
อ่าครับไม่นะ คือสมมุติว่าเราเซ็นเซอร์จับคู่กันเรียบร้อย
ครับ
ตั้งค่าเรียบร้อยปุ๊บแล้วมีลูกค้าไปถอดนะ
ครับ
ถอดออกปุ๊บแล้วก็เอาไว้หลังบ้านนี่มันไม่หันนะหันไหมครับ
คือการ
หันปะ <laughs> ไม่หันนะ
คือถ้าถ้าถ้าเซตไว้ที่หนึ่งใช่ไหมครับแล้วก็ย้ายที่ใช่ไหม
อ่าครับผม
ถามว่าเซ็นเซอร์จะไปตำแหน่งไหนใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับ
คือกรณีที่เซ็นเซอร์ทำงานปุ๊บจะไปตำแหน่งที่ move ไว้ครั้งแรกครับทำงาน
ตำแหน่งที่พี่ตั้งไว้ตอนแรก
อ่า ที่ตั้งไว้ที่แรกอยู่ตรงไหน มันไม่ไปหน้าต่างครับมันไปตรงที่ปลดออกนะครับอ่า
ไม่ได้หันครับผมมันก็จะ ครับผมหันไปที่เดิมนั่นแหละครับพี่ นะครับผม <laughs> คือเราเซฟไว้ตรงไหนนะครับผม มันก็จะหันไปที่ตรงนั้นนะครับ
อ่านะครับเซ็นเซอร์ก็จะมีสองตัวนะครับปัจจุบันอนาคตอาจจะมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาเพราะว่าเราเข้าไป
ครับ
โอ ที เอ นะครับ robot มันอาจจะมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาในกลุ่มพวกนี้นะครับ
ใช่ครับ ครับผม
อ่ะวิธีการใช้งานนี่แหละครับจุดแรกเลยบางคนทำงานออนไลน์นะครับทำงานออนไลน์เนี่ยตัวนี้สำคัญมากนะครับ
ครับผม
ทุกท่านคงรู้จักดีนะครับ Google Play กับ App Store นะครับ Google Play ก็จะเป็นกลุ่มของ Android นะครับโทรศัพท์ Samsung นะครับหลายค่ายมาก Android แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับจะเป็น iPhone นะครับก็จะเป็น App Store นะครับ
ครับผม
เบื้องต้นนะครับไปดาวน์โหลด
ครับ
นะครับดาวน์โหลดโดยพิมพ์คำว่านะครับ
PSI OCS นะครับผม
PSI นะครับเป็นวรรค OCS นะครับรูปร่างหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ดาวน์โหลดเข้ามาปึ๊บนะครับก็ติดตั้งในมือถือเรียบร้อยนะครับพอเข้าไปในระบบนะครับแป๊บหนึ่งนะครับอ่ะพอเราโหลดมาเสร็จแล้วนะครับเบื้องต้นเราซื้อไปเนี่ยจะขึ้นแอปอย่างนี้นะครับ
ครับ
เสร็จแล้วนะครับไปดูที่ตัว robot นะครับ robot ลูกค้า
ครับ
อันนี้ต้องอยู่บ้านลูกค้าด้วยนะครับไม่ใช่อยู่ที่ร้านช่างนะครับบางทีผมเคยเจอแบบเชื่อมไว้ที่ร้านช่างไปเสียบที่บ้านดูไม่ได้
ไม่ได้แล้วครับ เพราะว่ามัน
ใช่ไหมครับ
ครับผม มัน มันต้องไปเชื่อมต่อที่ อ่า แลนหรือว่า Wi-Fi ที่นู่นนะครับ
อ่าตัวนี้มันจะมีรูให้จิ้มตูดนะครับ
ครับ
จิ้มตูดใช่ไหม
จิ้มตูดนะครับ ตัวนี้คือสำหรับที่ reset ในกรณีที่ว่าอย่างพี่เล่นอยู่ที่บ้าน อาจจะไปหาลูกค้า พี่ต้อง reset ให้มันจำที่บ้านเราก่อน เอ้ย ให้มันลืมที่บ้านเราก่อน เพื่อที่จะไปจำเคาน์เตอร์ที่ตรงนู้นครับผม
ครับผม
นะครับ
จิ้มค้างไว้นะครับประมาณสักสิบวินาทีนะครับจิ้มค้างประมาณสิบวินาทีเสร็จแล้วตัว
ครับ
robot ก็จะทำการ reset ตัวเอง
ครับผม
นะครับเป็นค่าเป็นค่าค่าโรงงานนะครับ reset จะลืมค่าที่เซตไว้ที่ร้านช่างแล้วนะครับจะเป็นค่าใหม่แล้ว
ครับ ครับ
เสร็จแล้วมาดูที่แอปที่โทรศัพท์มือถือนะครับ จะเป็นแอปอย่างนี้เบื้องต้นนะครับ คลิกเข้ามานะครับ นี่ครับ หลายท่านจะเจอเคสตรงนี้มากเลย
จะบอกว่าลงทะเบียนยากจังเลย
โทรมาหาบ่อยมากเลยนะครับที่ username อะไร
ครับผม
password อะไรนะครับ
ลงยังพี่ลงยัง ลงง่ายไหม ครับง่าย
ไม่ยากนะครับ
ครับผม
เพียงแต่เรารู้ครับ <laughs> ไม่ยาก
ครับผม
นะครับ ซ้ายมือจะเขียนว่า register จริงๆ เขียนว่าลงทะเบียนนะครับ พอดีผมไม่ได้ point เป็นภาษาอังกฤษ ตอนนี้อัปเกรดเป็นภาษาไทยแล้ว
เป็นภาษาไทยแล้วครับผม
นะครับ จะเขียนว่าลงทะเบียน แล้วก็ติ๊กลงทะเบียนซ้ายมือไป เพราะว่าเราต้องเอาตัวอีเมลแล้วก็ password เพื่อจะมา
ครับ
login เข้าสู่ระบบถูกต้องไหมครับ การใช้งานครั้งแรกมาที่ลงทะเบียนซ้ายมือนะครับ สีแดงตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ใส่อีเมลเข้าไปนะครับ ไหนใครไม่มีอีเมลบ้างครับ ไม่มีใครกล้ายก
มีหมดทุกคนนะอีเมล
จริงๆบอกทิปนิดนึงนะครับ พอดีใน point ไม่มีอีเมลจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าใครโหลด Play Store ได้นะครับ โหลด Play Store App Store ได้นะครับ
App Store ครับ
โทรศัพท์ทุกเครื่องนะครับ มีอีเมลทุกคนนะครับ
ใช่ครับ
บางทีเราอาจจะตั้งเองหรือร้านโทรศัพท์ตั้งมาให้เรา
ครับ
นะครับ มันจะอยู่ในเครื่องในเครื่องจะเขียนว่า Gmail ใช่ไหม
ทุกตัว
ที่เป็น Android จะเขียนว่า Gmail นะครับ ก็จะอยู่ในโทรศัพท์ลองหาดูนะครับ เช่นกันนะครับ บ้านลูกค้าเราก็ต้องไปดูให้ลูกค้าแล้วใช้เมลลูกค้าจะสะดวกกว่า
ครับ ครับ
นะครับ กรอกอีเมลเข้าไปนะครับ แล้วก็ password นะครับ จะมีสองช่องก็คือ password แล้วก็ confirm password ก็คือจะเป็นตัวเดียวกันให้กรอกเหมือนกันนะครับ สองแถวล่างนะครับ
ครับ
ถามว่า เอ้า password อีเมลเราไม่รู้จักทำไงอ่ะ
Password อีเมลเราไม่รู้จัก
ไม่รู้จัก password ตัวอีเมลตัวนี้
เราสามารถตั้งขึ้นเองได้ครับ
ต้องใช้อันเดียวกันไหมครับ
ต้องใช้อันเดียวกัน
ไม่ใช่ คือต้อง
อ๋อ
<laughs> ต้องใช้ password อีเมลตัวนี้ไหมครับ
ไม่ต้องครับผม ตั้งเองได้ครับผม
ตั้งเองได้นะครับ
หนึ่งสี่ห้าหกเจ็ด ได้นะครับผม แต่สองบรรทัดนี้ต้องเหมือนกันนะครับพี่
ใช่
ครับผม ครับ
แต่แนะนำนะครับ อย่าไปตั้งลึกมาก เดี๋ยวจะลืม
มันจะลืมครับผม ครับผม เออ นั่นแหละเบอร์โทรพี่นั่นแหละครับผม ง่าย ครับผม
ครับ เพราะช่างเคยเจอไหมครับลืม
ครับ
password
ตั้งเยอะแล้วก็ลืมนะครับผม <laughs> นะครับ
อ่ะนะครับ พอใส่ password แล้วก็ลงทะเบียนตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับ ก็จะมาหน้านี้
ครับ
หน้านี้ก็จะไม่มีอะไร เนื่องจากว่าเรายังไม่ได้ add ตัวอุปกรณ์เข้าไปนะครับเสร็จแล้วเรากดปุ่ม
ครับ บวกครับผม
บวกนะครับ สีน้ำเงินข้างบนขวามือนะครับ กดเข้าไปปุ๊บอ่า
มันจะมีสอง
ก็จะเจอหน้านี้หน้านี้
ครับผม มันจะมีสองทางให้เราเลือกนะครับผมแต่ไอ้ที่ง่ายที่สุดคือ
ใช่
อ่า ไอ้ Wi-Fi
ใช่ครับ
ครับผม
ตัวนี้สำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับ
ครับผม
คือของ พี เอส ไอ เนี่ยจะมีฟังก์ชันเขาเรียกว่า
สแกนได้ ครับผม
แบบค้นหาอัจฉริยะในภาษาไทยคือค้นหาอัจฉริยะ
ง่ายๆ
บางคนก็ไปสแกน คิว อาร์ Code ไหน คิว อาร์ Code โทรมาไม่จำเป็นนะครับ
ครับ
ตรงนี้เลยครับ ติ๊กตรง Wi-Fi Smart Connect ซึ่งตอนนี้เปลี่ยนเป็น
อ่าค้นหาอัจฉริยะ
แบบค้นหาอัจฉริยะ
ครับผม
นะครับ ติ๊กเข้าไปปุ๊บนะครับ ก็จะเจอหน้านี้
ครับ
เช็คข้อมูลตรงนี้ก่อนนะครับ ข้างบนนะครับ ว่าเป็นชื่อเราเตอร์ Wi-Fi บ้านลูกค้าหรือเปล่า
ครับ
ถ้าเป็น สามจี ตัวนี้จะไม่ขึ้นนะครับ ค้นหายังไงก็ไม่เจอ ฉะนั้นเนี่ยเบื้องต้นเช็คข้อมูลว่าเราเตอร์ที่โทรศัพท์เราเชื่อมต่อเนี่ย ใช่เราเตอร์บ้านลูกค้าไหมนะครับถ้าใช่ปุ๊บใส่
ครับ
password ของ
ของลูกค้านะครับผม password ของเราเตอร์ตัวนั้นแหละครับ
password เราเตอร์นะครับอย่าไปจำผิดกับ
ครับ
password ของอีเมลนะครับ password เราเตอร์เสร็จแล้วกด
next นะครับ
next นะครับ
ครับครับผมคือ Wi-Fi ไม่เปิด สองจุดสี่ มาส่วนใหญ่จะเป็นของครับ
มันปล่อยแต่ ห้าจี มา
ครับนี่แหละครับเราถึงขาดเราเตอร์ครับตัวนี้
แล้วแล้วมันทำให้มัน support ห้าจี ได้ไงเพราะส่วนใหญ่ตอนนี้ก็เป็น ห้าจี ห้าจี Wi-Fi
คือ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองลองหาวิธีการดูนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยตอนนี้ได้
ครับผม
สองจี วิธีการแก้ไขเบื้องต้นง่ายๆเลยนะครับ หาโทรศัพท์เครื่องที่มันเป็นรองรับ สองจี นะครับ อาจจะเปลี่ยนอาจจะโทรศัพท์เราอาจจะเป็นโทรศัพท์อีกเครื่องนึง
ครับ
ลองเชื่อมต่อดู เครื่องนึงเชื่อมต่อปุ๊บเครื่องเราต่อติดเลย
ครับ
เพียงแค่ขั้นตอนนี้ต้องการให้ตัว robot เนี่ยรู้จักเราเตอร์อย่างเดียว พอเครื่องที่หนึ่งรู้จักเราเตอร์ เครื่องสองเครื่องสามเครื่องสี่ผ่านหมด เหลือเครื่องเดียวที่ต้องการให้มันผ่านคือบางทีเจอ สองจี ใช่ไหมครับ
ใช่
โทรศัพท์เราเป็น ห้าจี ทีนี้มันไม่รองรับ
ใช่
ฉะนั้นเนี่ยลองเปลี่ยนโทรศัพท์ดูนะครับ เป็นรุ่นเก่าๆที่ใช้งานพอใช้งานได้ก็โอเค
เอาโทรศัพท์ตัวเก่าๆมาเชื่อมต่อ
ครับ
ถ้าเป็นตัวใหม่มันจะกระโดดไป ห้าจี
ครับไม่ได้
ครับผมไม่ได้ ห้าจี ไปได้ครับ
ครับ
ครับผมมันมันสามารถที่จะเลือก Wi-Fi ได้ครับผมครับผมครับ
กด next ปุ๊บนะนะครับ ก็จะได้รูปอย่างนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ เครื่อง robot แต่ละเครื่องก็จะมี serial เครื่องนะครับ จะไม่ซ้ำกัน
ครับ
นะครับ เสร็จแล้วกดบวกสีแดงนะครับ บวกสีแดง แล้วก็เพิ่มนะครับ เพิ่มเข้าไป เสร็จแล้วนะครับ
ครับ
รู้ได้แล้วนะครับ robot
ตัวนี้ง่ายครับผมหรือถ้าสมมติว่าคือมันจะมีสองอย่างถ้าสมมติว่าเราสแกนไว้บิกมันก็จะเป็นอีกตัวหนึ่ง
ใช่ครับ
ครับผมสแกนไปไอ้ คิว อาร์ code นะครับอ่านะครับเคยนะพี่เนาะครับผมครับมีสองอย่างครับผมง่ายๆนะครับ
อ่าพอได้ปุ๊บเราก็สั่งมูฟกล้องได้ปกตินะครับ
ครับ
จะ move ปกตินะครับ ก็มี move ซ้ายขวานะครับ เพิ่ม speed ในการ move ปรับความละเอียดเดี๋ยว detail เนี่ยเดี๋ยวค่อยติดต่อสาขาอีกทีหนึ่งนะครับมันจะเยอะไปนะครับ
ครับผม
อ่าข้ามมานะครับ วิธีเปลี่ยน password นี่แหละครับ ที่บอกว่าบางทีเราติดตั้งปุ๊บลูกค้าก็บอกว่าเอ้ย
เปลี่ยนยาก
ถามว่า ถ้าลูกค้าดูกล้องปุ๊บเราไปอยู่ข้างนอกปุ๊บรู้ serial ลูกค้าเนี่ยดูได้เลยนะครับ ถ้าลูกค้าไม่ล็อก
ดูได้เลย
password
ใช่ครับ
นะครับ ดูได้เลยนะ
ครับ
ผมลอง <laughs> ฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นจุดจุดขายที่เรารับประกันให้ลูกค้าหรือว่าเราสามารถล็อก password เองได้เลยนะครับ
ครับ
เพื่อป้องกัน